เอาละครับสำหรับนี่คือวิธีวิดีโอสาธิตวิธีการทำงานของกลุ่ม Brick and Ball นะครับ เริ่มแรกเลยครับ นี่ปุ่ม reset นะฮะ ไว้ reset เวลาเริ่มเวลาเกมจบนะฮะ ส่วน Joy stick นะครับ ไว้ควบคุมถาดในเกมนะครับ ก็จุดมุ่งหมายของเกมก็จะมีอยู่สองอย่างครับ ก็คือถ้าเราทำบอลตกไปใน เขตสีแดงข้างล่างเห็นไหมฮะ ตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้น Game over ทันทีพร้อมกับแสดง สกอร์ที่เราทำได้ ส่วนถ้าเราทำบล็อกแตกครบ ครบแถวแล้วน่ะ มันก็จะทำการเปลี่ยนระดับครับ แล้วมันก็จะ ลดแถวของบล็อกลงแถวหนึ่งครับ อันนี้ผมจะเล่นชนะให้ดูนะฮะ สำหรับจุดประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ ผมวาง proposal เป้าหมายวางไว้ สาม ข้อก็คือ ข้อแรก มีตัว อีเวนต์คอยตรวจจับว่าบอลเกิดการชนกันหรือไม่ แล้วก็ ส่งผลกับเกมต่างๆครับ ส่วนตัวที่สองก็ Joy stick ที่สามารถควบคุมตัวถาดเนี่ยครับ ส่วนข้อที่สามก็คือ มีการนับคะแนน ในเกมนี้ด้วย ก็คือจะนับตามจำนวนบล็อกที่เป็นสีแดงเวลาเราชนเนี่ยนะฮะ เราเวลาเราชนปุ๊บ มันก็จะบวกหนึ่งคะแนนก็จะบวกหนึ่งไปครับ เดี๋ยวเราเรามาดูตอนชนะครับ ถ้าชนะ จะต้องมีสกอร์สิบหกนะครับ เพราะว่าแถวหนึ่งอ่ะมีแปดมีแปดบล็อก และมีทั้งเกมมีสองแถว นี่ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอันว่าจบเกม ก็ถ้าหากต้องการเริ่มใหม่ก็ปุ่มนี้ครับ ผม กดไปปุ๊บเกมก็จะขึ้น title มาใหม่ แล้วก็เริ่มเล่นได้ใหม่เหมือนเดิม อ่า ส่วน อ่า เดี๋ยวผมจะแพ้ให้ดูนะครับ จะได้เป็นการยืนยันว่าสกอร์ที่เราได้นั้นไม่ได้มั่ว ไม่ได้ ไม่ได้สั่งให้มันพิมพ์เลขสิบหก นะครับ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ครับ บล็อกก็จะเป็นหก นะครับ ก็ขอจบวิดีโอการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ